หล่อเท่ ดูดีมีสไตล์ ถึงคุณมาร้านไม่ได้แต่คุณก็ดูเนี้ยบได้ตลอดเวลา ขอแนะนำมีดโกนหนวด 3 in 1 ยี่ห้อ Clean Cut มีดโกนที่สามารถใช้ได้เป็นถึง 3 อย่าง ไม่ว่าจะเป็นมีดโกนหนวดที่ตัดแต่งทรงผมที่เล็มขนจมูก ช่วยเพิ่มความมั่นใจสำหรับหนุ่มๆ และแค่นั้นยังไม่พอ Clean Cut สามารถทำงานได้แบบไร้สายได้อีกด้วยครับ หมดปัญหาโดนมีดโกนบาดไปได้เลย Clean Cut มาพร้อมกับหัวที่โกนหนวดไฟฟ้าถึง 3 หัว สามารถโค้งเว้าได้ตามโครงหน้า จนไปถึงที่ต้นคอ ช่วยให้โกนง่าย โกนเกลี้ยง สามารถโกนได้ทั้งแบบแห้งและเปียก Clean Cut มาพร้อมกับเทคโนโลยี Skin Safe ช่วยป้องกันผิวขณะโกนไม่บาดผิว Clean Cut ยังสามารถเปลี่ยนหัวเป็นที่เล็มขนจมูกได้อีกด้วย ไม่ต้องกลัวบาด ช่วยคุณทำความสะอาดได้เร็วและเกลี้ยงขึ้น และฟังก์ชันสุดท้ายของ Clean Cut คือที่ตัดแต่งทรงผม สามารถใช้เล็มจร ใช้กันคิ้ว หรือจะใช้โกนขนหน้าอกก็ได้ Clean Cut ได้ออกแบบมาให้จับสะดวก ใช้งานได้ถนัด ชาร์จผ่าน USB ได้ไม่ต้องใส่ถ่าน สามารถทำความสะอาดได้ง่ายๆ เพียงแค่เปิดฝาและล้างน้ำออก สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมมีดโกนไฟฟ้า 3 in 1 ยี่ห้อ Clean Cut ตอนนี้ทางร้านลดราคาพิเศษเหลือเพียง 499 บาท ภายในเดือนนี้เท่านั้น หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่าง สั่งวันนี้รับสินค้าภายใน 2 วันจัดส่งฟรีเก็บปลายทางทั่วประเทศ 7Homezen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราครับ